สวัสดีจ้ามื้อนี้พา ทุกคนเขามาสำรวจป่าบลูเบอร์รี่จ้าบลูเบอร์รี่ตอนนี้กำลังเป็นดอกจ้า น่าจะดกจ้าปีนี้เพราะว่าปีที่แล้วป่านี่เขาบ่ค่อยมีดอกเลยจ้าแต่ปีนี้น่ะดกดก มาจ้าเดี๋ยวตามไปเบื้องด้านบนกันจ้า จ้าที่ ทุกคนเดี๋ยวเห็นเออดอกขาวๆน่ะจ้า ดอกบลูเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยจ้าน่ะ เขายัง ออกบ่ทันได้เต็มที่จ้าป้าดปีนี้บลูเบอร์รี่ดกจ้าเนี่ย ถ้าแม่น ฝนบ่ถิ่มช่วงได้จ้าช่วงนี้นะฝนกำลังดีจ้าตกมือเว้นมือ ถ้าฝนบ่ถิ่มช่วงแล้วเขาจับดอกหลายเนี่ยดกคักขนาดเลยจ้า จ้า จ้าดอกกำลังดกจ้า กำลังจับ แดงๆจ้าดอกเขา ตอนนี้กำลัง เริ่มออกดอกจ้า ตรงนี้กระดกได้จ้านี่แต่เขายังหน่อยๆอยู่ จ้า ป่านี่จะเป็น ป่าทางภาคเหนือของสวีเดนจ้า ป่าดอกดกดกจ้าเนี่ย แม่นเหมือนเลยจ้าเนี่ยปีที่แล้วดอกบ่ดกป่านี่ได้จ้าป่าเนี่ย ป่า ปีนี้ดกคักจ้า แล้วฝนก็ ตก ตั้งแต่ต้นเดือนนี่ตลอดเลยจ้าเนี่ย ต้นจ้าตรงนี้ไหม เห็นไหมจ้า ดอกเขายังหน่อยๆอยู่ เห็นจ้า จ้าตอนนี้ ผึ้งแมลงต่างๆกำลัง ผสมเกสรจ้า ป้านี่จ้าดกบ่จ้าเนี่ย อุ้ย มาแน่จ้า ถ้าเป็นเขาจับเมื่อนี่เนาะจ้าเนี่ยโอ้ยดกคักอีหลีจ้าปีเนี่ย ปีนี้บลูเบอร์รี่ ถ้าเป็นแบบนี้ ดกคักแท้จ้า พี่น้อง ป๊าด โอ้ยสะอ่อนจ้า มึงเนี่ยจ้า ดกคักดกคักจ้าแม่นไปหมดเลยจ้ะ ช่วงใดที่แดดส่อง ถึงเขา เขาจะออกดอกเร็วนะจ้ะ ช่วงใดแดดบ่ค่อยถึงก็จะออกดอกซาดบลูเบอร์รี่เขามักแดดจ้ะ อุ้ยดกคักจ้ะพี่น้อง
Du ska börja torka dem om du ska ta
ดกคักจ้า แมนเมิดเลยจ้ะ ป้าบลูเบอร์รี่ พี่น้อง นี่จ้ะ แมลงกำลังผสมเกสรจ้ะ กำลังทำงาน ได้หั่นยับบ่ะ เบื้องตรงที่พ่อบ้านนั่งอยู่นะแม่นเมื่อเลยจ้ะ อุ้ยดกคักดกแน่ จ้ะ แม่นเต็มไปหมดเลยจ้ะ อุ้ยดกคักขนาดเลยจ้ะ จ้ามีแต่ดอกตั้งนานเลยจ้ะ ต้นนี้นะจ้ะ อุ้ย ดกคักดกแน่จ้ะ จ้าสำหรับมื้อนี้กะ พาทุกคนมาสำรวจป่าบลูเบอร์รี่ กะจะประมาณนี้จ้ะอุ้ยดกคักอีหลีจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปในเด้อจ้าเดี๋ยวมื้อหน้าสิพาทุกคนไป สำรวจป่าใหม่เรื่อยๆเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้เนาะจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ อุ้ยดกคักจ้า